ลองทำดูเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้พามาดู
เออ
เค อาร์ เลยครับ พอเขาเอินส่งยังเนี่ย
ไป ลูกมองเนี่ย
ส่งหมอบบ่
เออ
โอ
รถถัง้มันป่าถังยอด กำลังมา
ส่งนี่กำลังมา อู้ไทยตูดแบนเลยเนาะ
ได้ไหม
ตอนแรกตอนแรกเป็นตูดเป็ดเนาะ
เออครับ
นี่แปลงใหม่หมดเลยครับ
หมดเลยแหละทั้งล้อทั้ง พ่นหนีโครงหนีเครื่องใหม่เปลี่ยนแฮนด์ใหม่
พ่อ อืม
เปลี่ยนแผงคอใหม่เปลี่ยนท่อใหม่
อันนี้ เก็บหมดเท่าไหร่เนี่ยครับ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่น
ระหว่างทำสีเครื่องสีใหม่หมด
อ๋อ
เปลี่ยนท่อใหม่เพราะท่อแต่ก่อนมันเป็นสีม่วงไง
ครับ
อ่า
นี่ลอกลอกอย่างเมื่อลาดบ่
เออเมื่อไหร่ รางน้ำ ตัวใหม่
โอ้ พอร่วมร่วมเมื่อนี่ร่วมทั้งรถทั้งอย่างเนี่ย หมดเลยไหม
มันก็แต่งมาเรื่อยนะ
โอ้ แสนหนึ่งกล้าขายบ่
โอ้
โอ้ แสนหนึ่ง โอ้ มันมาขายหรอกอุ้ยส่งได้มาก
นี่ไม่ขายขนาดรถที่มันล่ม
อืม
ว่าจะขายหิ่งว่ามันล่มสองทีเหรอที่แรกกับชนหมาเลย
อืม อ่า
รถ อยู่บ้านเพื่อนเขา กำลังไงประกอบ
ดูครับทุกคน แกบอกราคาไม่ได้แต่งมาเรื่อยๆครับตอนแรกไม่ใช่ทรงนี้เนาะ
มีรูปเก่าอยู่เนี้ยส่งรูปเก่าไปให้ดู
ครับ แปลงท้ายแปลงอะไรเลย พอเก็บไม้มาเลยนะ รถเสียพีทครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะอันเก่ามัน บนรถตรงนั่นนี่มันใส่ แค่แผงคอนี่ไม่ได้ใส่แค่แฮนไม่ได้
ครับ เอานี่ประมาณแฮนด์เดิมบ่
บัวแฮนใหม่
อันนี้แค่ไหม
เออแฮนเดิมมันเป็นเล็กๆไง นี่นะ
นี่ครับซื้อฮะ
แฮนเดิมนะ
อันนี้
เออแฮนเดิมเป็นยังไง
แฮนด์เดิมแฮนด์เดิมแค่
อ่า
อาร์ ป่ะครับ
อันนี้
อันนี้แฮนด์ของ แซด เอ็กซ์
ใช่เขามาใส่ แต่ของ เค อาร์ เนี่ยขายต่อเข้าไปแล้ว
เออ
ใช่คนละ
โอ้ดูเสือบอืม จากได้เหรอวะ
ผมเอามาอะไรเนี่ย
กดรอเลยใส่พอพอเอาออกมาให้ครับ นี่ครับ จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน โอ้ คนลุกคนลุก เห็นสองคันนี้คนลุกเลย ให้ดูราคานะครับประมูลเอาเองพ่อพ่อ
ทอดให้ที
เออ
เฉพาะท่อสองหมื่นเนาะ
อืม นี่เฉพาะเฉพาะท่อนี่สองหมื่นนะ อันนี้ปั๊มแท้ป่ะพ่อ แท้ แท้ไปเลย
แท้หมดเลย
แท้หมด อืม โอ้โห โคตรสุดเลย โอ้ ติดหมด
หมด
อันนี้ยังนี่
อันนี้ มุมออฟรัน
อ๋อ
ติดเครื่อง
โอ้เสียงไหม เขาเบิ้ลเลยปะ โอ้โหโคตรหล่อเลยครับพี่น้อง นะ
ขนาดนี้ยังไทยเทเลยเนี่ย
อันนี้ไทยที
เออ
ของของยังนี่
ของไอ้ ภรรยา
ของช่างอีทนะ
ใช่ใช่นี้
กูขอดับก่อนครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเอานะครับ ผมดูคนลุกเลยนะ ดูครับ พ่อนี่เขาเอิ้นปั๊มยังเนี่ย
ปั๊มตีพอร์ต
ซีพอต
อ่าอันนี้
อืม
ปั๊มปักทางโลโก้แดง
อืม อันนี้กับของเท่เท่เท่เมด
ของแท้ แท้หมด สายพักกันแท้สายพักปั่นมาจากกรุงเทพสั่งเขาตัดเอา
อืม
ก็ ของกระด้านที่ต่อมันธรรมดามันเป็นร้อยกว่าบาทไง
ครับ ตุ้ย นี่อยู่กับอาตุ้ยครับตุ้ยขยับรถให้หน่อย เอามาข้างๆกันนี่แหละ
ลองขี่ได้
ฮะลองขี่ได้บ่ตุ้ยลองขี่ดูมั้ง โอ้ขี่กันนี่มั้งเนี่ยขี่ไปเนี่ยกูอยากอยากให้ลองว่ะโอ้ อย่าไปขี่ของเพื่อนแห้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันลอยว่ะ เดี๋ยวมันลอยเดี๋ยวมันลอยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตามดูเลย
ไหนตุ้ยตามเรื่องมึง โอ้ นี่อยู่กับตุ้ยครับ เนี่ย
เป็นไผ
เอาคือว่าติดเปิดกล้องแล้วบ่
อ้าวติดอยู่เนี่ย
เออ
จอดหาหลาย
ยังนั่นมึงปรับอะไรตะกี้ฮะปรับโชค ไปขี่ไปนู่นดิเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถไปก่อน โอ้โคตรหล่อเลย ส่งแมงโคตรได้อะทุกคน เค อาร์ ครับ เดี๋ยว <coughs> นี่ครับแกชอบเล่นสองจังหวะครับ เออ รอแรงรอแรง
แต่มันจะลำบากนิดนึง
เห็นเนาะ
ก็ต้องตรงแบบใน พันเมตรอ่ะ
พอสองขั้นนี่ สองแสนไหนวะ
โอ้ยกว่าเลย
สองแสนกว่า ถึงสามแสนปะ
พอสอง
พอถึงเนาะ
กว่า
สองแสนห้า
ประมาณนั่นแหละ
อืม สองแสนห้าตุ้ย โอ้ ราคานี้ครับ คนเล่นเขารู้กันนะพ่อเนาะ
อ๋อ
ไม่เนาะ
มันถ่ายรู้ก็รู้หรอก
<laughs> อ่ะดูทุกคน
ตายเขาหรอก
แท้ไม่แท้ก็ดูเอาครับผม ไม่พูดเยอะนะเนี่ยอันนี้ก็แท้นะเนี่ย
ขนาดนี้ยังเป็นเอกไทเทนี่
โอ้
ตัวเล็กนิดหนึ่งเห็นไหม
เออ อันนี้น็อตนักคมบ่
เออใช่พ้นพัน
นี่ครับนักคมทั้งคันเลยครับเหมือนคันเนาะ
มดขัน
นักคมเหมือนคันเลย
มดขัน กลุ่มมะเตอพวกอะไรมดขัน
โอ
แม้แต่น็อตคอมเตอร์
้ ดูครับเก็บทุกจุดครับ
เห็นไหม
อ่า
มันก็เตอ
ทุกจุดเลยดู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 
แม้แต่น็อตไอ้ตายไอ้โชคมันยังนักคม แต่ท่านดีเดิม
เดิมเดิมอันนี้เดิมเดิม ดูเดิมเดิม
ไล่นิดหน่อย
โคตรหล่ออ่ะ ตุ้ยเป็นไงครับสนุกไหม สบายกว่าดีไหม นี่ <laughs> โอ้ พี่จะได้ขี่แบบเขาเนาะครับ
รถมาแล้วหิวเยอะแล้ว มีให้มอไซค์
ดูครับ อืม ให้ขับเดิมๆผมยอมเดินดีกว่านั่นแหละ อ่ะผมจะไล่ดู ไล่ดูให้ทุกคนได้เห็นนะแต่ แกเบิกใหม่หมดเลยแกว่ากันครับ ดูครับไล่ทุกจุดเลยนะ
อยู่ไสบ่มา
โอ้โห
เราบอกกับไปลงทีอาจารย์มึงลงที
ย่อยอันนอกอีก
ครับ ท่าทางดูนี่ไม่ไหวแล้วมันจอยเลย เออสมองไอ้
มันหลอกมันหลอกด้วยจอย
บวม
มันกินหลายจนจอยไปแล้วมันเหลี่ยมมัน
อือหือ
รักษาสุขภาพเนาะ
ทุกอย่างนี้ไทเทเนี่ยวะไทเทดิบเนี่ยวะ ฮะนี่น่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับพ่อ
ครับ
อันนี้ก็ไทเทเนาะ
อันไหน
เนี่ยท่อเนี่ย
เอาไปไทยทีดิ
ไทเทดิบเนาะ โอ้กินแล้วครับ ผมกินแล้ว ผมไม่เคยถ่ายแบบนี้นะ ผมอยากให้มาเห็นครับอันนี้อยู่โซน อำเภอลำปลายมาศครับ ทะเมนชัยนะพ่อที่เนี่ยทะเมนชัย
ใช่
โอ้โห สุดจริงสุดจริง ตุ้ยสตาร์ทซื้อ ยังให้ตุ้ยสตาร์ทเลยครับนี่ครับ <coughs> ตัดง่ายไหม อืม อ๋อ โอ้ ยอดยอด อันนี้
ขนาดป้ายยังเป็นไทยเท
โอ้
ที่ภรรยา
อิสระยา อา
เหมือนเนี่ย่ แปดเก้า
ดูอ่ะ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้อันนี้เฮีย อันนี้เป็นเลนที่เฉยธรรมดา
เป็นเลทธรรมดา เค อาร์ ของไทยที่อันนี้เท่าไหร่พอเนี่ย
อันนี้เขาเติมให้
เออนี่ของเธอ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับแค่กรอบเนี่ย
ประมาณพันสามมั้งหรือพันห้านี่
พันสาม
สามพันห้า
ก็จำไม่ได้
อืม อ๋อไหนพ่อขอพ่อไล่ราคาไอ้เบิ่งเนี่ยแต่ละอันเนี่ยไล่ถูกวะ พ่อไล่ได้ปะ
ต้องถามพี่ดู
ต้องถามพี่ดู
พ่อมีหน้าที่จ่าย
โอ้พ่อมีหน้าที่จ่าย พ่อนี้ต้องแน่นนะ
โอ้ไปห้องไหนนี่แหละ
อืม
ไม่ได้ไปแล้วมันมันไม่งาม
อืม แปดแปดเก้าเก้า
นั่นนี่นะเก้าแปดเก้าแปด
อันนี้กับ เก้าแปดเก้าแปด ทะเบียนสวย ทะเบียนสวย แล้วหนึ่งสองหาไปไหนพ่อ
กำลังประกอบ
เราเราประกอบอยู่ เดี๋ยวเราต้องมาดูหนึ่งสองห้าอีกนะ อ่ะทุกคนนี่ครับ ยิ้มใจยัง ถ้า ใครอยากให้ผมมาถ่ายก็บอกผมได้นะวันนี้มาพามาดูคร่าวๆกันครับพามาดูคร่าวๆก่อนเผื่อใครชอบครับ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์มาได้ครับถ้าใครอยากให้มาถ่ายก็ จัดไปครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูใหม่ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ